อันนี้มันเป็นคลิปวันอาทิตย์เนาะ สมศรีจะไปขึ้นรถไฟ จะหัดขึ้นรถไฟไปทำงานเจ้า รถไฟมันเยอะ เราต้องไปดูก่อนว่าเราจะไปขึ้นคันไหนอย่างนี้นะ ต้องดูว่ามันกี่นาทีถึง ต้องจับเวลาตัวเจ้า พอไปทำงานบ้านนี้มันต้องตรงเวลานะคะ ต้องจับเวลาตัว อันนี้สถานีรถไฟใกล้บ้านสมศรีเนาะ วันนี้ก็จะไปกับจาคอบนะเจ้า เราก็จะไปเรียนรู้ เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ต้องนั่งรถไฟเจ้า เพราะว่ามันหนาว ปั่นจักรยานไม่ไหวนะคะ วันอาทิตย์กับคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นจะได้เนาะ มันงงนะ Where you go now? เข้าไปฝั่งนู้น สมศรีไม่เข้าใจ เอากูก็ว่าการพุ่น ไม่ใช่อันนู้นเหรอ Jacob, I think that side. You wrong. I think that side. That one metro skirt. ฟ้าอุ้ม Yeah, yeah, looking, looking. ฟ้าอุ้มไม่ใช่เหรอ <laughs> Who is that one go gone there? You show me น่ะ
No, not go. I don't think so.
There, yeah. That one gone there. Scan. What do you think? ขนาดคุณสามียังพาขึ้นรถไฟพิตีเลย ตีสมศรีจำงงเหรอ บอกฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไม่ฟังกันเลย เป็นยังไงล่ะบัดที่นี่ อีสมศรีอยากจะหัวเราะ นี่ก็วนอ้อมค่ะ เดินอ้อม อันดับแรกงงไปหนึ่งแมตช์ คุณจาคอบปาขึ้นรถไฟพิษพิษคัน <laughs> ขึ้นมาได้ป้ายหนึ่งย้อนกลับกลับไปที่เก่าเจ้า <laughs> บอกแล้วเมียบอกฟังคันนั้นคันนั้นเก็มฟังเก็บบอกคันนี้คันนี้ คนมันขึ้นรถไฟสักเตี่ยเนาะ พอไปขึ้นรถไฟก็จะงงนะคะ ตอนนี้ก็ย้อนกลับมาที่เก่าเจ้า <laughs> ไปขึ้นตั้งตีสมศรีบอกนั่นแหละ สมศรีจี้ไปนั่นแหละเจ้า <laughs> ต้องขึ้นไปชั้นสองนะคะ จักรยานก็เอาไปตัวได้นะเจ้า เวลาสมศรีไปขึ้นรถไฟสมศรีก็ต้องเอาจักรยานไปตัว เพราะมันต้องปั่นไปตีทำงานแหมประมาณสักกิโลเกิงประมาณนั้นแหละ อืม มันก็จะมีบันไดแล้วก็มีลิฟต์ขึ้น ถ้าจักรยานก็ขึ้นลิฟต์นะคะ ถ้าเป็นคนก็เดินขึ้นเจ้าอีทขนาด อันนี้ป้ายรถเมล์ แล้วไปรถไฟเราก็จะรอรถไฟมาประมาณสักนาทีหรือสองนาที อันนี้มันเป็นวันอาทิตย์นะคนก็จะไม่ค่อยเยอะนะ ถ้าวันทำงานก็จะคนเยอะอยู่เจ้า อันนี้มาถึงสถานี ตีทำงานสมศรีละ ก็เราก็จะขึ้นไปดูถนนหนทางว่าจะออกตรงไหนจะเข้าตรงไหน <laughs> อย่างเงี้ย นี่เจ้าสถานีใกล้ตีทำงานสมศรี สิบห้านาทีนะคะ จากตีสถานีบ้านสมศรีไปถึงตีสถานีเนี่ย ประมาณสิบห้านาทีเจ้า สมศรีก็จะไปถ่ายข้างนอกให้ดูเนาะว่ามันเป็นจะได้เนี่ย นี่บรรยากาศข้างนอก อันนี้บรรยากาศข้างนอกเจ้า หน้าสถานีรถไฟที่ทำงานสมศรีนั่นแหละ แต่สมศรีต้อง ก็ยังตีบอกต้องเดินไปอีก หรือไม่ก็ขึ้นรถเมล์ไปอีกหนึ่งป้ายเจ้า แล้วก็เดินไปตีทำงานอีก ประมาณโลครึ่งอ่ะ อืม ต้องเอาจักรยานไปตัวเจ้า ถ้าขึ้นรถไฟก็ต้องเอาจักรยานไปด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะขึ้นรถไฟกลับเจ้า อันนี้ขากลับ เราก็จะลงลิฟต์เหมือนเดิมนะคะ เออ ลงบันไดเลื่อนลงไป ถ้าเป็นจักรยานก็ลงลิฟต์เจ้า แล้วก็ไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง กันหลงมันจะอย่างอ่ะ พอเวลาจำกัดไง เวลาไปทำงานอ่ะ จะกะเวลาจำกัดเลย เวลากี่นาที กี่นาที อย่างเงี้ยเจ้า เป๊ะ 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 กว่าจะถึงที่ทำงานกี่นาที ประมาณนี้แหละ อันนี้ขากลับก็คืน ยืนรออีกประมาณสักสองหรือสามนาทีเจ้า รถไฟมันก็จะมา รถไฟนี่มันเป็นรถไฟออกนอกเมืองเนาะ บนรถไฟก็สามารถเอาจักรยานเห็นไหม
Okay.
มันจะมีที่ตั้งจักรยาน
What country?
Macedonia.
I don't know.
ที่จอดจักรยานอ่ะ
Uh,
เขาก็จักรยานไปจอดได้เลย
What what
uh, wait, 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 wait.
Italy uh
ก็จะประมาณนี้นะคะ
Close, but uh,
นี่บนรถไฟวันอาทิตย์คนไม่เยอะ
uh, he go there เหรอ now?
no.
การรถไฟทั้งไปทั้งกลับก็ประมาณ อันนี้มันภายในชั่วโมงหนึ่งเนาะ ภายในชั่วโมงหนึ่งก็จะถูกเจ้า แต่ถ้าขาไปอย่างเดียวก็ประมาณสิบหกคน สิบหกคนก็ร้อยแต่แดเอิ้มถึงร้อยสิบห้าสิบ เจ็ดสิบบาท แปดสิบบาทเจ้า ประมาณแปดสิบบาท ขาไปนะ แต่ถ้าถ้าไปภายในชั่วโมงหนึ่งไปแล้วกลับอะมันก็ประมาณกระเต่ากันเจ้า เพราะว่าการรถไฟตีเนี่ย ภายในหนึ่งชั่วโมงกับรถเมล์เนี่ยมันจ่ายทีเดียวเนาะอืม ภายในหนึ่งชั่วโมงเราสามารถ เอ่อ ขึ้นคันไหนก็ได้นะคะ ทั้งรถไฟและการรถเมล์กาค่ารถเมล์ตีเนี่ย ลงกันลงกันนั่นขึ้นกันนั่น ลงกันนั่นขึ้นกันนั่น เราสามารถขึ้นได้ห้าหกคันก็ได้เจ้า ภายในหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็มาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตจาคอบเปิ่นอยากได้ดอกไม้เอออ่ะก็ตามใจสมศรีก็เห็นมันสวยดีเนาะ อืม ก็เลย วันนี้ก็เลยตามใจคุณสามีสักหนึ่งดอก <laughs> แกชอบดอกไม้ ก็เลยให้แกซื้อ โอเค ฉันให้เธอซื้อ ฉันต้องการสีอย่าง <laughs> แกหยิบสีส้มมา
Oh, okay.
ไม่รู้ ตอนแรกว่าจะเอาดอกกุหลาบสีส้ม พอมาเห็นกล้วยไม้ขอเป็นกล้วยไม้ดีกว่า อันก็ต้องเอาสีส้มไปไว้ ต้องเอาอย่างหนึ่งเจ้า <laughs> เพราะดอกกล้วยไม้มันอยู่ได้เมินกว่าไง ดอกกุหลาบสามวันเดี๋ยวมันก็เหี่ยวละ ก็เลยเอาดอกกล้วยไม้นะคะ นี่แหละเจ้า ได้ดอกกล้วยไม้กลับบ้านดึง